皆さんようこそยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ของ 21 วันฉันต้องพูดญี่ปุ่นได้นะคะ เป็น 21 วันที่เราจะใช้ในการพิสูจน์ตัวเราเองเนาะว่าเราจะอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นไหม หรือว่าเรายังคงเหมาะที่จะไปกับภาษานี้ไหม หรือควรจะล้มเลิกความตั้งใจดีนะคะ ก็เป็น 21 วันสั้นๆ ช่วงหนึ่งในชีวิตนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน part ของการเรียนรู้คำศัพท์นะ เราทบทวนกันนิดนึงก่อนที่เราจะไปรับคำศัพท์ใหม่ละกันเนาะ คำศัพท์ที่อยากให้ทุกคนจำก็คือคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นเนาะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เบื้องต้นของแต่ละคนบางทีมันมีนัยยะอะไรที่มันไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีคล้ายๆกับมุมมองแนวคิดหรือว่า mindset ในการจดจำคำศัพท์ หรือว่าเลือกจำคำศัพท์นิดนึงนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเพื่อไม่ให้เราท้อเนาะ อยากให้ทุกคนเน้น เจจะเน้นเสมอเมื่อแชร์คำศัพท์นะคะ ก็คือเล็กน้อยตัวนี้เนาะ บวกกับสม่ำเสมอนะคะ สม่ำเสมอ ทำวันละนิดวันละหน่อย วันละนิดวันละหน่อยนะ เนี่ยเหมือนหัวใจดวงน้อยๆอ่ะ เหมือนเราสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นหัวใจดวงใหญ่ได้นะ ก็คือมหาศาลเต็มไปด้วยหัวใจหรือว่าคำศัพท์เยอะแยะมากมายเลย นึกออกไหม คือให้เรามีมุมมองในลักษณะแบบนี้ก่อนนะคะ เราจะได้แบบไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อย มันท้ออะไรประมาณนั้นเนาะ เพราะฉะนั้น mindset อย่างหนึ่งในการเรียนคำศัพท์ก็คือเล็กน้อย แต่เน้นความสม่ำเสมอเนาะ ตั้งใจทำในแต่ละวันวันละนิดวันละหน่อย แต่ว่าต่อเนื่องเนาะ สม่ำเสมอ สุดท้ายผลลัพธ์ของมันก็จะมหาศาล แล้วก็หอมหวานนั่นเองนะคะ ให้ทุกคนเอา mindset ตรงนี้ไปใช้แล้วกันเนาะ ไม่ต้องไปตะบี้ตะบันท่องศัพท์กันทีวันละแบบ 10-20 คำมันเยอะไปนะ อันนี้เซพูดในลักษณะในมุมมองของการที่เราเรียนด้วยตัวเองนะ ไม่ได้หมายความว่าเราไปเรียนในระบบการศึกษานะ ถ้าเราเรียนในระบบการศึกษา เขาบอกว่าให้จำเท่าไหร่ เราก็ต้องจำเท่านั้นนะ อันก็คือให้ไปปรับใช้กันอีกทีละกันตามบริบทของแต่ละคนเนาะ โอเค วันนี้นะคะ เซจะมาแชร์คำศัพท์กลุ่มที่เป็นกลุ่ม เขาเรียกว่า question word นะคะ question word ก็คือกลุ่มที่เป็นคำถามนะคะ กลุ่มที่เป็นคำถามนะคะ กลุ่มคำศัพท์ที่เป็นคำถามเกริ่นนิดนึงละกันเนาะ จริงๆ กลุ่มคำศัพท์ที่เป็นคำถามเนี่ยอยากให้จำช่วงแรกๆเลยนะคะ เพราะว่าคำถามจะเป็นตัวที่ค่อนข้างมีความสำคัญ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ เซจะอธิบายยังไงดีเนาะ คำถามเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มคำที่สามารถทำให้เราสามารถขยายบทสนทนาได้ ก็คือการที่เราพูดคุยกับใครสักคนนะคะ ถ้ามีการบอกเล่าอย่างเดียวเป็นคำบอกเล่าอย่างเดียวบางทีประโยคมันก็จะจบแบบห้วนๆนะ เออ ฉันไปซื้อของมาละ แค่เนี้ยมันก็ไปต่อไม่ได้แล้ว ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ถามว่า เออ ไปกับใครหรอ ไปซื้ออะไรหรอ แล้วได้ไปกินอันนั้นหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย ก็คือเหล่านั้นเนาะในบทสนทนาในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยคำถามนะ มีคำถามเต็มไปหมดเลยนะ เพียงแต่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะ แต่ว่าในแต่ละวันที่เราพูดคุยกับใครสักคนเนี่ย มันจะมีคำถามซ่อนอยู่ในนั้นเยอะมากนะคะ นั่นหมายความว่ากลุ่มคำศัพท์ที่เป็น question หรือว่าคำถามเป็นกลุ่มแรก ๆ ที่อยากให้จำนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นข้อบวกข้อดีนะ หัวใจล้านดวงอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ข้อดีของภาษาญี่ปุ่นก็คือคำถามหลาย ๆคำถามสามารถนำไปใช้ได้ง่ายมากนะ แค่เราจำคำศัพท์นะ แล้วก็ต่อยอดนิด ๆ หน่อย ๆ แค่นั้นเราก็เอาไปใช้ได้เลยนะคำถามส่วนใหญ่ในภาษาญี่ปุ่นนะ let's say เกิน 50%เนี่ย ก็คือใช้ง่ายมากนะ แค่จำคำศัพท์นั้น ๆ เลยยกตัวอย่างเช่นก้อนพวกนี้นะ เดี๋ยวเซใส่สีนิดนึง ที่เซนี่นะ ที่เซเอามาตรงนี้นะ อันนี้ก็คือเอามาจาก Pinterest นะ แต่ขออภัยด้วยที่ไม่ได้ใส่เครดิตให้จำไม่ได้แล้วว่าเอามาจากของเว็บไซต์ไหนนะ แต่อยู่ใน Pinterest นะคะ อย่างที่เซแชร์ไปว่าใน Pinterest จะมีคลังความรู้ที่เราแบบผิดคาดเยอะมากนะคะ ก็คือมีหลายอย่างที่เขาสรุปมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้เนาะ เป็นคำศัพท์กลุ่มก้อนที่เป็นคำถามเนาะที่แนะนำให้ไปที่ Pinterest เพราะว่า Pinterest ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ตัวแอปพลิเคชัน Pinterest เนาะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นแบบเน้นแนวรูปหรืออะไรประมาณนี้เนาะ อย่างอันเนี้ยมันก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรอินโฟกราฟิกเนาะ ก็คือเป็นข้อมูลเชิงรูปภาพเนาะ อย่างอันเนี้ยนะ ไอตัวนี้ที่เซวงสีชมพูตรงนี้ให้นะคะ ก็คือเป็นรูปภาพที่มันอยู่ใน Pinterest นะ เราก็เข้าไปดูเข้าไปค้นดู ข้อดีของ Pinterest ก็คือนะคะเขาจะมีการหมายถึงว่ามันก็จะมีคนเข้าไปอัปโหลดอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะทำมันเป็นกลุ่มก้อนนะคะ อันเนี้ยหัวใจอีก 8 ล้านดวงนะคะ เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการจำคำศัพท์นะคะ ก็คือให้เราจำเป็นกลุ่มก้อนนะคะ keyword วันนี้อีกอันหนึ่งของเราก็คือกลุ่มนะคะ กลุ่มไม่รู้จะเขียนตรงไหนแล้วหมดแล้ว กลุ่มกลุ่มเขียนในเสื้อน้องสวยๆแล้วกัน กลุ่มคำหรือว่ากลุ่มก้อนนะ เซอาจจะใช้คำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เซใช้คำว่ากลุ่มก้อนแล้วกันเนาะ กลุ่มคำกลุ่มก้อนนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการจำคำศัพท์นะคะ ให้เราจำเป็นกลุ่มคำกลุ่มก้อน อย่างรูปตัวนี้ที่เซแชร์มานะ ก็จะเป็นกลุ่มคำที่เกี่ยวกับคำถามนะคะ คราวนี้หน้าที่ของเราคือไม่จำเป็นจะต้องจำทีเดียวทั้งหมด อย่างในนี้ไม่มีกี่อันหนึ่งเดี๋ยวนะ อิชนีซังชีโกโรคุชิจิฮาจิ คิวจูจุยจิจูนิมีตั้ง 12 คำเนี่ย คือไม่ต้องจำวันเดียว 12 คำมันเยอะไปนะคะ ให้เราเลือกจำเนาะ แล้วก็จำหลักการจำที่แชร์ไปคลิปก่อนหน้านี้ได้ไหม ถ้าจำไม่ได้กลับไปดูคลิปหน้านะ กลับไปดูคลิปนั้นนะคะ เซจะไม่ย้ำให้ โอเคป่ะ โอเค อ่ะ วันนี้นะคะ ใน 12 คำ เซจะไม่แชร์ทั้งหมด จะเลือกมาเฉพาะบางคำไปดูกันค่ะ นี่นะคะ คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันวันนี้ เอาแค่ 1 2 3 4 4 คำถามพอ อย่าไปเรียนอะไรมันเยอะแยะมากมายนะ 4 คำถามต่อวันนะ แค่เราจำให้ได้ก่อนนะ จำให้ได้แล้วเอาไปใช้เป็นแค่นี้ก็คือโอเคแล้วนะคะ เน้นเน้นแน่นๆนะคะ พื้นต้องแน่นนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ พื้นจะต้องแน่นนะ แน่นก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปต่อ ถ้าเรายังรู้สึกว่าไม่แน่น อย่าเพิ่งไปต่อ โอเคปะ พื้นต้องแน่นก่อนนะคะ ยืนให้แน่นก่อน ยกตัวอย่างเช่น 4 คำวันเนี้ย ถ้าเรายังไม่แน่น อย่าเพิ่งไปคำถามอื่น โอเคปะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ เข้าใจเซให้หน่อย ให้ วาการิมาชิตะ <laughs> นิดนึงนะ มีปฏิสัมพันธ์นิดนึง ถึงแม้ว่าจะเป็นการสื่อสารทางเดียวก็ตาม ให้คิดซะว่าเซนั่งอยู่ตรงหน้าละกันเนาะ โอเค กลับมาดูที่คำถาม 4 คำถามนี้นะ เป็นคำถามที่ใช้บ่อยมากนะ เดี๋ยวเรามาดูคำแปลก่อนนะ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ มันน่าจะเอาไปใช้ เอาคำแปลก่อนนะ คำแปลในภาษาอังกฤษก็มีให้แล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเซเขียนภาษาไทยเพิ่มนะ คำแรกนะคะ อะไร ทำไม ยังไม่ต้องไปรู้นะว่ามันอ่านว่าอะไร เดี๋ยวเอาความหมายก่อน ทำไม ที่ไหน เมื่อไหร่ โอเค ถามทุกคนก่อนค่ะ คำถามเราเนี้ยเกิดบ่อยไหม คำถามพวกนี้เกิดบ่อยไหม อะไร เมื่อกี้ที่บอกว่า เฮ้ย ฉันไปห้างมา เฮ้ย ซื้ออะไรมาหรอ เห็นปะ มีคำว่าอะไรแหละ เห็นปะ เอาแล้วทำไมซื้ออันนี้อ่ะ ถามได้ เอาเราไปซื้อร้านไหน ที่ไหนหรอ ร้านนั้นมันอยู่ตรงไหน อะไรเงี้ย เอาซื้อเมื่อไหร่ล่ะ อะไรเงี้ย เมื่อวานหรอ เอ้ย จะไปซื้อวันนู้นหรอ เงี้ย คือในบทสนทนามันจะมีคำพวกนี้เยอะแยะมากมาย แบบที่เรา อย่างที่บอกนะว่ารู้ตัวไม่รู้ตัวไม่รู้ แต่ว่าเราใช้ในชีวิตประจำวันเป็นปกตินิสัยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ 4 คำเนาะ อะไร ทำไม ที่ไหน เมื่อไหร่นะ เอาให้คล่องก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปคำถามที่ 6 7 8 เอ้ย 5 6 7 อะไรอย่างงี้เนาะ โอเคนะ อ่ะ เริ่มจากคำถามคำว่าอะไรก่อนนะคะ ที่อยากให้เริ่มว่าอะไรก่อน เพราะว่าตัวอะไรเนี่ยจะมีความพิเศษกับเพื่อนนิดนึงนะคะ ตึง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  อ่ะ เดี๋ยวออกเสียงก่อนแล้วกันเนาะ ออกเสียงทั้ง4อันนะ แล้วก็ไปฝึกออกเสียงกันเองนะ เอาอะไรก่อน อะไรก็จะเป็นหน้าหนี หน้าหนี อะไรนะคะ คำที่2 นาเซ นาเซ ตัวเซจะเป็นตัว Z เห็นไหม เดี๋ยวเซเขียนยังไงเนี่ย หน้านี้ หน้าเซ เริ่มตัดได้ยังเอ่ย เนี่ย ตัดตรงนี้เนาะ ตัดตรงที่มันมีตัว จำได้ไหม ตัดที่อะไรเอ่ย R E U A O นะ ตัวที่ เขาเรียกอะไร ที่เป็นสระทั้ง5นะ เนี่ยเวลาเราดูก็ดูนี่ดูสระเห็นปะแล้วก็ไปข้างหน้านิดนึงดูสระไปข้างหน้านิดนึงแบบนี้นะตัดแบบนี้นะคะ สระนะโอเค เอาใหม่นะคะเอาใหม่เอาใหม่คำที่หนึ่งค่ะหน้านี้ หน้านี้อะไรคำที่สองหน้าเจ หน้าเจตัวเซก็จะเป็นแบบซนิดนึงนะหน้าเจหน้าเจนะคะทำไมนะคำที่สามโดโกโดโกที่ไหนนะคะคำที่สี่อิจือิจื ตัวซนะคะตัว tsu tsu นะไปดูคลิปเซไหนที่สอนวิธีการออกเสียง z z นะให้เราอ่ะนิดนึงแล้วกันนะให้เราพูดทะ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 แล้วสังเกตลิ้นตัวเองว่าลิ้นเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ลักษณะเดิมเหมือนเรากำลังจะพูดทะแต่เปลี่ยนเป็นสระอึนะเอาลิ้นไปแตะที่หลังฟัน พูดทะก่อนแล้วเราจะรู้ว่าหลังฟันที่เซบอกคืออยู่ตรงไหนเนาะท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 ะ แล้วก็หยุดนะแล้วก็ออกเสียงเป็นสระอึนะเอาลิ้นอยู่ที่เดิมแล้วออกเสียงเป็นสระอึก็จะเป็น ซ ซ ซแบบนี้โอเคไหมโอเคนะเรื่องเสียงเดี๋ยวขอข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ ทั้ง4คำนี้นะคะทั้ง4คำนี้นะวิธีการใช้งานอันดับที่1นะ1ใช้ทั้งอย่างนั้นเลย ใช้เดี่ยวเดี่ยว ใช้เดี่ยวๆเลยหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเราจะถามว่าอะไรเราก็พูดว่าหน้านี้ แค่นี้เอง แค่นี้แค่นี้แค่นี้จริงๆเห็นไหมมีความง่ายแล้วเห็นปะเริ่มมีกำลังใจขึ้นมาว่าเฮ้ยเอ้ามันง่ายขนาดนี้เลยเหรอแบบนี้เนาะอ่ะไปคำที่สองนะคะหน้าแส หน้าแส เห็นปะก็พูดแค่ประโยคแค่คำนั้นเองมันยังไม่เป็นประโยคด้วยซ้ำไปแต่ว่ามันกลายเป็นประโยคโดยสมบูรณ์แล้วนะหน้าแสทำไมอ่ะแบบนี้นะคะอ่ะไปคำที่สามโดโก โดโก เห็นปะเป็นประโยคคำถามแล้วที่ไหนอ่ะที่ไหนอ่ะแบบนี้นะคะคำสุดท้ายอิจือิจื เห็นปะ ง่ายปะง่ายเนาะแต่การใช้เดี่ยวๆเมื่อกี้มีคนสังเกตเห็นไหมว่าเซมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากตอนแรกที่แชร์สี่คำนี้ หน้านี้หน้าเซโดโกอิจืแต่พอเซเปลี่ยนเป็นคำถามเซพูดว่าอะไรหน้าเซ หน้านี้หน้าเซ โดโกอิจื อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปคะ อะไรเอ่ย เสียงอะไรเอ่ยเสียงสูงที่ไหนคะ ที่ พยางค์สุดท้าย พยางค์สุดท้ายนะคะ ถามทุกคนก่อนเข้าใจคำว่าพยางค์ไหม คำว่าพยางค์ยกตัวอย่างเช่นคำว่าหน้าหนีสองเสียงเนี่ยเขาเรียกว่าสองพยางค์ถูกปะแต่กลายเป็นหนึ่งคำนึกออกปะ นั่นหมายความว่าพยางค์ที่ 1 คือนะ พยางค์ที่ 2 คือนิ โอเคไหม ให้ใจคำว่าพยางค์ก่อนนะ เราต้องแยกให้ออกนะ เดี๋ยวคลิป เดี๋ยวเซอาจจะต้องแชร์เรื่องนี้แหละ พยางค์คำวลีประโยคเนี่ยมันต่างกันยังไง เดี๋ยวเซมาแชร์ในคลิปถัดๆไปแล้วกันเนาะ ถ้าทันใน 21 วันฉันต้องพูดญี่ปุ่นได้นะคะ โอเค ให้ออกเสียงสูงที่พยางค์สุดท้ายก็กลายเป็นประโยคคำถามแล้วจ้า จบนะ จบนะ ไปวิธีที่ 2 ค่ะ วิธีที่2อ๋อเดี๋ยวก่อนที่จะไปวิธีที่2ลืมไปนะคะสำหรับวิธีแรกเนี่ย ด้วยความที่มันสั้นมันห้วนเนาะ เพราะฉะนั้นการใช้ประโยคคำถามในลักษณะแบบนี้จะเป็นแบบออกแนวกันเอง ออกแนวลดทอนความสุภาพลงนะคะ หมายความว่าเราจะพูดกับเพื่อนได้ พูดกับคนในครอบครัวได้นะ แต่ว่าอาจจะเว้นไว้ก่อนสำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่หรืออะไรประมาณนี้เนาะ เวลาที่เราคุยกับผู้ใหญ่หรืออะไรประมาณนี้เราอาจจะต้องมีความสุภาพเพิ่มเข้าไปนะคะ ซึ่งการที่เราจะเพิ่มความสุภาพเข้าไปก็จะไปอยู่ที่ข้อ2นะคะ ข้อ2นะคะก็คือเอาไปไว้นี่ไว้นี่ดีกว่า ง่ายดี ข้อ2นะคะ ข้อดีของ iPad มันก็เป็นอย่างซี่เนี่ยล่ะ บวกเสียงอะไรเอ่ยที่เป็นคำถาม เสียงอะไรเอ่ย ขอเสียงดังๆก่อย กอยคืออะไรอย่างวะ เดะอะไร เดะ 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 เดส นะคะ นะ เพิ่มเสียงเดสเข้าไปนะคะเฮ้ย เดี๋ยว ลืม ต้องมีอะไรอีกตัวหนึ่งนะ เดสเฉยๆอย่างเดียวไม่ได้ จะต้องมีอะไรนะ ต้องมีกะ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 เข้าไปด้วยนะจ๊ะ เมื่อกี้เซก็ลืม สงสัยจะหิวข้าว วันนี้มีเรียนภาษาจีนเนี่ยกำลังรอเรียนอยู่ ไม่ได้เกี่ยวกับคอร์สเลยนะคะ แต่ก็อยากเมาท์มอยนะใส่เดสกาเข้าไปนะ เดสกาเข้าไปนะคะเดสกาเดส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 ก็ออกเสียงเป็นเดสเดสเดสกาเดสกาแบบนี้นะ เวลาเราออกเสียงจริงๆ มันก็จะกลายเป็นเดสกาแบบนี้นะคะ เห็นไหม เห็นเนาะ โอเค ทั้ง 4 คำใส่เสียงเดสกาเข้าไปจะกลายเป็นประโยคคำถามที่มีความอะไรนะคะ ความสู้อะไรเอ่ย สุภาพนะ เป็นสุภาพชนขึ้นมาทันทีนะคะ แค่นี้เองนะคะ โอเคไหมเดี๋ยวเราจะทวนจากขวาไปนะ いつですか เมื่อไหร่คะ いつですか เมื่อไหร่คะ どこですか ที่ไหนคะ どこですか ที่ไหนคะ ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย นี่เซมาจากข้อ4นะ เอาใหม่นะ いつですか いつですか เมื่อไหร่คะ どこですか どこですか ที่ไหนคะ なぜですか なぜですか ทำไมคะ ทำไมถึงรักเขาไม่รักฉัน อะไรแบบนี้ ไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> เซม <laughs> เซสมองไปแล้วนะคะ โอเค คราวนี้มาถึงคำว่านานิเห็นปะเซใส่ตัวมงกุฎให้เขาเนี่ยใส่มงกุฎให้เขาเพราะว่านานิเนี่ยเขาพิเศษกว่าใครเพื่อนนะคะ ถ้านานิเฉยๆได้เนาะแต่เวลาที่เราจะเปลี่ยนนานิไปคู่กับเดสกาเราจะไม่พูดว่านานิเดสกาเราจะไม่พูดว่านานิเดสกานะคะ อุ้ย sorry sorry ต้องเขียนโรมาจิ นานิบวก เดซึกะนะเราจะไม่พูดแบบนี้นะคะแต่เราจะเปลี่ยนเสียงเขาเป็น เดี๋ยว ไม่กล้าทิ้งดีกว่า เดี๋ยวเรามองไม่เห็นไอตัวนี้ไม่เอานะ แต่เขาจะต้องแปลงร่างมันเป็น เห็นปะตัวอิหายไป เห็นไหมตัวอิหายไปนะกลายเป็นนะอึ้นนะกลายเป็น นะอึ้นนะนะอึ้นก็เป็นนั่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 นเหมือนนั่นอ่ะ แล้วก็บวกด้วยเดสกาก็จะกลายเป็นนั่นเดสกานั่นเดสกา แบบนี้นะคะ แทนที่เราจะพูดว่านั่นเดสกาเราจะพูดว่านั่นเดสกานั่นเดสกา สังเกตไหมว่าอะไรที่มันเปลี่ยนไป โอเค เสียงเปลี่ยนไปแน่นอน แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนสังเกตไม่เห็น แต่เซจะบอกว่ามันคืออะไร มันออกเสียงง่ายกว่า มันออกเสียงง่ายกว่ากันนะคะ คำว่า 何ですかมันต้องใช้ความพยายามมากกว่าการพูดว่า何ですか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 มันคล่องปากกว่าปะ นั่นแหละนะคะ จริงๆแล้วมันคือธรรมชาติของการออกเสียงเนาะ ธรรมชาติของมนุษย์เราต้องการอะไรที่มันง่ายอยู่แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เซจะเสริมก็คือ จะบอกว่ากฎกติกามารยาทต่างๆในการเรียนภาษามันมาที่หลัง เราพูดกันเป็นก่อนนึกออกปะ คนญี่ปุ่นเขาพูดกันก่อนแล้วจู่ๆเราอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นอยากให้คนอื่นคนต่างประเทศพูดภาษาญี่ปุ่นได้ก็เลยเอากฎไปครอบมันแค่นั้นเองนะคะ มันก็เลยแบบมีบางอย่างที่รู้สึกว่ามันต้องมีข้อยกเว้นตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นนะเอาเข้าจริงๆแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือหลายๆเสียงในภาษาญี่ปุ่นที่มันเพี้ยนไปเนี่ย มันเกิดจากการที่มันพูดง่ายขึ้นนะ เพี้ยนเพื่อให้มันพูดง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เซเพิ่งค้นพบรู้สึกว่าเฮ้ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เห็นปะถ้ามันเป็นเสียงเดิมมันนะแม่งออกเสียงยากว่ะถ้าคู่กับคำเนี่ย แต่พอมันเปลี่ยนปุ๊บอ้าวพูดง่ายขึ้นเฉยเลยอะไรแบบนี้เหมือนตัวนี้เนาะเหมือนเสียงหน้านี้ตัวนี้นะเนี่ยหน้านี้ตัวนี้พอเป็นเปลี่ยนจากหน้านี้เดสกาเป็นนั่นเดสกาปุ๊บปากเราพูดง่ายขึ้นนะลิ้นเราพูดง่ายขึ้นนะไม่ฝืนธรรมชาติมากเกินไปนะนั่นคือธรรมชาติของการออกเสียงนั่นเองนะเอาเข้าจริงๆแล้วนะคะ โอเควันนี้ทบทวนนะเดี๋ยวก่อนที่เซจะไปอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะคะ คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นกลุ่มที่อยากให้จำกลุ่มแรกๆ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคำถามเนาะแล้วก็เน้นเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะ เอาพื้นให้แน่นก่อนนะลูก เอาพื้นให้แน่นก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปรีบร้อนอะไรมันนะเอาพื้นให้แน่นเหยียบพื้นให้แน่นก่อนนะ ยกตัวอย่างเช่นคำถาม4คำถามเนี้ย ถ้าเรายังใช้มันไม่ได้นะ มันเป็นคำถามที่ใช้บ่อยมาก4คำถามนี้ เรายังใช้ไม่ได้ยังใช้ไม่คล่อง อย่าเพิ่งไปต่อ โอเคปะถ้ายังใช้ไม่ได้ใช้ไม่คล่องอย่าเพิ่งไปต่อ โอเคนะคะ โอเค แล้วก็วันนี้เราได้วิธีการสร้างประโยคคำถาม 2 แบบเนาะ แบบที่ 1 คือใช้เดี่ยวๆ แล้วก็ยกเสียงสูงที่พยางค์สุดท้าย เสียงไหนเสียงที่เป็นเสียงสุดท้ายยกสูงขึ้นไปนะ แค่พยางค์เดียวนะ คือพยางค์เดียวก็คือเสริมนิดนึง พยางค์เดียวก็คือ 1 ตัวฮิรางานะละกัน 1 ตัวฮิรางานะ หรือ 1 ตัวสิที่มันออกเสียงได้ว่างั้นเถอะ โอเคนะ แล้วก็วิธีที่ 2 ก็คือง่ายมาก แค่บวกเสียงเดสกาเข้าไปที่ท้ายคำนั้นๆ ก็จะกลายเป็นประโยคคำถาม ยกเว้นคำว่านานิจะต้องเปลี่ยนเสียงให้เขาเป็นเสียงที่เพราะขึ้นก็คือนันเดสกาแบบนี้นั่นเองนะคะ โอเค วันนี้ง่ายๆ สั้นๆ แบบนี้เนาะเดี๋ยวอีก 4 วันที่เราจะเจอกันเซจะพยายามสอดแทรกเรื่องไวยากรณ์บ้างละเรื่องหลาย ๆ อย่างที่เป็นเริ่มเป็นในมุมของวิชามารแล้วนะ เพราะว่าเราเหลือเวลาสำหรับ 21 วันฉันต้องพูดญี่ปุ่นได้เนี่ย อีกแค่ 4 วันเท่านั้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สู้ๆนะคะทุกคน頑張ってくださいね諦めないでねอย่าท้อแท้เด้อ。